สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อนะครับเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับตัว VPOS นะครับผมรุ่น VP-4601D นะครับรุ่นนี้จะรองรับทั้ง USB LAN Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะครับคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับผมกับเครื่อง Android นะครับขั้นแรกเราต้องต่อสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวสติกเกอร์เนี่ยเราก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับหนีบตรงนี้ไว้นะครับตัวสติกเกอร์ ให้ ดึงให้สติกเกอร์เนี่ยออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับผม แล้วก็เปิดเครื่อง ไฟเนี่ยต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับกดฟีดหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดออกมาหนึ่งดวงเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เราต้องเซตตัว Wi-Fi ให้มันผูกกับ ตัวเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับเครื่องพิมพ์ให้ผูกกับ Wi-Fi นะครับแล้วก็ส่วนตัว เครื่อง POS เนี่ยก็ต้องต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับที่เราผูกไว้นะครับ คลิปเนี้ย ผมจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อก่อนนะครับผมส่วนคลิปการเชื่อมต่อการผูกกับ Wi-Fi เนี่ยเดี๋ยวผมแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยพอเราเซตเรียบร้อยเซต Wi-Fi เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปที่ เมนูเครื่องพิมพ์นะครับ เราก็เลือกเป็นบาร์โค้ดนะครับผม เลือกเป็น Wi-Fi ครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ IP ที่เราตั้งไว้เลยนะครับ .1.1 อันนี้คือ IP ที่ผมตั้งไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กด เราทำการเปลี่ยนตัวนี้ก่อนสติกเกอร์ ผมใช้เป็นสติกเกอร์32x25 นะครับ โอเคพอใส่เสร็จแล้วนะครับ IP ตรงนี้เราก็กดเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับหรือว่าเราจะกดทดสอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดย้อนกลับ มาที่ หลังบ้านนะครับผม เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็บาร์โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่ให้มันถูกต้องนะครับ32x25 ส่วนตัวขนาดแท่งบาร์โค้ดเนี่ยเรา ปรับขนาดให้มันใหญ่ๆไปเลยนะครับผมเพราะว่า Android เนี่ยสเกลมันจะเล็กกว่า Windows นะครับปรับประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับมาดูการพิมพ์กันนะครับ ไปที่สต็อกเต่งนะครับ กดไปที่3จุดด้านหน้าตัวสินค้านะครับ เลือกคำว่า barcode QR code นะครับ ตัวนี้จะสั่งปริ้นได้ทีละ1ดวงนะครับเราก็กดพิมพ์ มันก็จะออกประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันเล็กไปเนี่ยก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นได้เลยนะครับ ก็จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ